แต่ในโลก คนธรรมดาเป็นเกือบทุกอย่าง แต่พื้นที่อยู่อาศัยของพวกเขาถูกจำกัดจนเกินขีดจำกัด หากนิกายอมตะเติบโตต่อไป ชาวโลกจะเป็นของเล่นของพวกเขา การทำข้อตกลงพันปีกับนิกายอมตะคือการให้เวลาคนธรรมดาได้หายใจ ข้าเชื่อว่าในพันปี คนธรรมดาสามารถพัฒนาเส้นทางของตนเอง
แต่คนธรรมดาเกิดมาอย่างไม่เท่าเทียม และไม่ยุติธรรม
ถ้าอย่างนั้นข้าจะสร้างโลกที่ซึ่งสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเท่าเทียม ต่อให้ข้าทำมันไม่สำเร็จ รุ่นต่อไปของข้า และรุ่นหลังจากนั้นจะแบ่งปันเป้าหมายเดียวกัน และทำงานเพื่อมัน
นี่ ข้าจะหนีไปภูเขายูหมิงเมื่อถึงเวลา ข้าจะรอเจ้าที่นี่เมื่อมันจบแล้ว ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว เช่นเดียวกับปีนี้
ข้าไม่ต้องรอ มันจะจบลงไม่ดี อาซาง ทำไมเจ้าไม่ทำอะไรเลยในที่สุด
ข้าทำไม่ได้
ทำมันไม่ได้หรอ ดีละ ข้าจะทำมันตอนนี้ ก่อนที่เขาจะไปไกลเกินไป
เจ้ารู้อะไรไอ้หนู เราสู้กับเขาไม่ได้ และบรรพบุรุษสวีของเราต้องการให้เราอยู่ให้ห่างจากโลก กลับไปภูเขายูหมิงกันเถอะ
ข้าสั่งให้เจ้านำดาบนี่ไปปราบนิกายทั้งเจ็ด ขอรับ เร็วๆเข้า ซุนจางปิน เจ้าจะไม่ตายดี ปิดภูเขา ตามข้ามา ค่ายทหาร นายน้อยมู่หลงกลับมาราชสำนักแล้ว ตามคำสั่งของจักรพรรดิ ข้านำสุรามาเพื่อให้เกียรติกองทหารของท่าน ขอบคุณสำหรับน้ำใจของฝ่าบาท
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ